ไปไปไป โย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  สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนทั้งประเทศไทยประเทศลาวมาเลเซียเยอรมันฝรั่งเศสแคนาดา เกาหลงเกาหลี ที่เขามาเบิงเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ มื้อนี้สิเขามากินมื้อนี้สิมากินตำข้าวปุ้น ยั่วๆมาทักทายซุมเจ้ายามตอนแลงเพิ่งเลิกงานมาเด้อพี่น้องเอ้ย เสื้อก็ใส่ตัวเก่า ยังบ่ได้แก้ผ้าเปลี่ยนผ้าใหม่ มาฮอดมาตำข้าวปุ้นกินเลย อยากกินแฮง บ่เว้าหลายเนาะบ่เว้าหลาย ยาวเลยดีกว่าเห็นบ่ข้าวปุ้นก่อย ข้าวปุ้นก่อยใส่มะกอก เดี๋ยวเด้อครกมันมันเดี๋ยวบ่เห็นปล่อยก่อน อ๋ออ๋อมื้อนี้ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นใส่มะกอกนะคะ ต่อไปเราก็โหยด้วย โหยนะคะโหยโหยด้วยหมักถั่วดินค่ะ ถั่วลิสงคั่วแล้วนะคะโหยค่ะโหยไปเลยค่ะ มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยด้วยค่ะหมักถั่วดิน ต่อไปก็ แคบหมูด้วยค่ะ แคบหมูค่ะ อืม แคบหมู ต่อไปก็สิลงมือ ลงมือกิน เออ เออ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  โอ้ลืมไปข่อยลืมไข่ ไข่นี่บ่ปอก เดี๋ยวข่อยปอกไข่ก่อนเด้อพี่น้อง รอก่อนจักแป๊บนึงไข่ยังบ่ได้ปอกอยู่ ลืมไข่ เปล่าอะไรเปล่ามาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งลืมปอกไข่ไหม โอ้ย ไข่ต้ม สุดยอดผักแก้มมีอะไรมั่งคะวันนี้ ผักดองนะคะ ผักดองกระหล่ำนะคะ แล้วก็ ผักสลัดนะคะเนี่ย ผักเขาเอิ้นผักสลัดใช่ไหมเนี่ย ผักสลัดนะแล้วก็หัวเนี่ยขาดบ่ได้เลยเขากินแก้มเอาแซ่บหลายอ่าแคบหมูนะคะบ่เว้าโดนหลายเนาะ กินเลยค่ะกินเลย ลงมือเลยค่ะ เจ้ากระเบิงเด้อรอจนเส้นอืดหมดแล้ว อืมก็อยากใส่มือหยิบเลยเนาะ อืม หักแบวออก กินกระม่วนพร้อม ผักเต็มจาน กินแบบกระโยกกับพ่อให้มันลง <laughs> อืม ผัดหมู อืม ฝรั่งมันเห็นมันกินมันอยากกินน้ำเฮาเลยเนาะมันกินของแปลก ฝรั่งอยากเบิ่ง อันขอมีดนะ เอามีดนะ อืม เตือนใครหน่อยนะพี่น้องเลย เชียนไก่ออกมันจะน่ากิน ผักดอง ไปไปมากกว่าก็สิใส่มือล่ะใส่ซ้อนก็สิบ่ถนัด อืม เอา เอาคำตัง ใส่มือเนาะ ใส่ซ้อนบ่ถนัดอ่ะ บ่ของใส่มืออ่ะ อืมเป็นกระปุ่นเนาะเจ้าหน่อยดี อืมแซ่บ โอ้ ทำยังไง ทำยังไง ไม่ต้องแซ่บ หนึ่งสองสามไป เดี๋ยวจัดจานกินไปน้ำจัดจานไปน้ำ เอิญตุ้มเจ้ามากิน ผู้ใดอยากน้ำลายไหลเนี่ยนะมาเด้อมาเด้อ ตำข้าวปุ้น อ้าว ตรงนี้ หนึ่งสองสามไป ไข่ โยกกันมาลง โยกกันมาลง มือไม้เพลงไง เพลงมันแดน เบื่อพินแล้ว เปลี่ยนเพลงแดนนะ พักดอง อืม บักกอก <laughs> โยนบักกอกยังไม่ <laughs> โยนบักกอกไปตัวเปลือกบักกอกที่เมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันฝาด <laughs> มันฝาดมันสม จับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนั่งฟังหน้าด้วยจ้า แคนาดามาเลเซียด้วยจ้า ฝรั่งเศสที่มาซอยให้กำลังใจด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์กันไปเรื่อยๆด้วยจ้า ให้กำลังใจกันและกันเนาะพี่น้องพี่น้องเขาเนาะ ต่างแดนก็ได้ มาเกียเคีย <laughs> อืม ผักกาดดอง ผักบัวน่ะผักบัวไม่ผักกาดดอกผักบัว ผักบัวดองอันนี้กระหล่ำดอง กินแก้มกัน กินแก้มกับอัน ตำข้าวปุ้น หนึ่งสองสามไป โอ้โอ้ อืม เดี๋ยวขอสิดูดเปลือกประกอบมันจะเบิ่งได้ว่ามันเปรี้ยวทำได ว่าเปรี้ยวแล้วกินเข้าไปมันสิเปรี้ยว พอดูดออกมาเสร็จมันสิหวาน อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอาเปลี่ยนเพลงกันหน่อยก่อน อืมกำลังมันๆเลยเนาะ มันก็หวานนะ อืม เปลี่ยนเพลงก่อนจังหน่อยอ่ะมีเสียงเขาแทรกซ้อนกันอย่าว่ากันเด้อ เมื่อนั้นอัพคลิปก็จะมาหาเสียงบ่ดี เสียงมันเลยเข้ามา ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่ง มันกบเสียงข่อย มีอาจเสียงแทรกซ้อนเรดร่อนเรดร่อน แรดร่อนบอกเขาเอิ้น โยกไปโยกไป ไปไปไป กินในปากบวม คิ้วก็ขึ้น ไปไปไป เออ ไปไป เจ็บคอ หมดละ คล้ายๆกับตำมัวตัวแล้วยองใส่กันเลย ทั้งขอบคุณทั้งผักดองยองใส่กันเลย ยอง อืม อืม ดอก เต้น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  ฉลองฉลองฉลอง ไปไปไป อืม อืม หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าไปเจอกันจังหือเหรอ มาอากินสุจับเบิ่ง รอข้างไหนต่อไปเด้อ สิหากินหยังให้เจ้ากินเบิ่งกินกับซุมเจ้าเบิ่ง จังไดกะฝากช่องหมูน้อยไว้ กับอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน อย่าลืม เข้าไปเบิ่งช่องหมูน้อยชวนกินกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน หากหลายคนที่เบิงหากหลายคนที่กดแชร์ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักคนดูนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย